ณชุมชนเล็กๆอันเงียบสงบแห่งหนึ่งชานเมืองพระนครศรีอยุธยาเมืองเก่าแก่ที่เต็มไปด้วยมนต์ขลังและประวัติศาสตร์อันยาวนานมีหญิงสาวคนหนึ่งนามว่าอรุณีอาศัยอยู่เธอเป็นที่รู้จักและเคารพรักของชาวบ้านทุกคนแม้ว่าอายุของเธอจะเพิ่งย่างเข้าสู่ปีที่ 25 ก็ตามอรุณีมีใบหน้าที่งดงามผิวพรรณขาวสะอาดสะอ้านซึ่งขับเน้นความอ่อนโยนและสง่างามในตัวเธอให้เด่นชัดยิ่งขึ้นการแต่งกายของเธอนั้นเรียบง่ายแต่กลับดูสงบเย็นในสายตาของผู้พบเห็นเธอมักจะสวมชุดผ้าฝ้ายสีเหลืองอ่อนที่ดูสบายตาอันเป็นสัญลักษณ์ของความสดใสและความ อ่อนน้อมถ่อมตนเข้ากันได้ดีกับผ้าคลุมไหล่สีขาวผืนบางที่เธอมักจะพาดไว้เสมอซึ่งสะท้อนถึงความบริสุทธิ์และความแน่วแน่ในจิตใจความเรียบง่ายของเธอไม่ได้ปรากฏอยู่เพียงแค่การแต่งกายเท่านั้นแต่ยังรวมถึงกิริยาวาจาที่นุ่มนวลแต่ละถ้อยคำที่เอ่ยออกมาล้วนแฝงไปด้วยข้อคิดและเปี่ยมด้วยความเมตตา ชาวบ้านต่างมองเธอไม่ใช่ในฐานะหญิงสาวธรรมดาทั่วไปแต่เป็นดั่งแบบอย่างและแสงสว่างที่นำทางชีวิตอันเรียบง่ายของพวกเขาอรุณีอุทิศตนเป็นครูอาสาที่วัดเล็กๆในหมู่บ้านสอนหนังสือและหลักธรรมะเบื้องต้นให้กับเด็กๆในชุมชนซึ่งเป็นภารกิจอันสูงส่งที่เธอทำด้วยหัวใจทั้งหมดทุกๆบ่ายหลังเลิกเรียนเด็กๆจะมารวมตัวกันที่ศาลาริมน้ำของวัดเพื่อเรียนรู้จากเธอด้วยความอดทนอย่างยิ่งยวดอรุณีจะค่อยๆสอนพวกเขาให้รู้จักพยัญชนะศาสตร์และหลักธรรมคำสอนง่ายๆแต่ลึกซึ้งพร้อมกับสอดแทรกคุณค่าทางศีลธรรมอันดีงามเธอไม่เพียงแต่สอนให้ พวกเขาอ่านออกเขียนได้แต่ยังปลูกฝังคุณธรรมและจริยธรรมอันสูงส่งให้กับเหล่าลูกศิษย์ตัวน้อยความจริงใจในการสอนของเธอทำให้เด็กๆทุกคนต่างรักและผูกพันกับเธอในขณะที่บรรดาผู้ปกครองก็รู้สึกขอบคุณและโชคดีที่ลูกหลานของพวกเขาได้รับการชี้นำจากบุคคลที่อ่อนโยนและเปี่ยมด้วยความรักเช่นนี้ ทว่าภายใต้เปลือกนอกที่ดูนุ่มนวลและอ่อนโยนนั้นอรุณีกลับมีความกล้าหาญซ่อนอยู่ซึ่งน้อยคนนักที่จะล่วงรู้เธอไม่เคยลังเลที่จะลุกขึ้นยืนหยัดต่อสู้กับความอยุติธรรมแม้ว่านั่นจะหมายถึงการต้องเผชิญหน้ากับผู้มีอำนาจและอิทธิพลก็ตามความกล้าหาญของอรุณีไม่ใช่ความกล้าแบบบ้าบิ่นหรือหุนหันพลันแล่นแต่เป็นความกล้าที่มาจากความสงบนิ่งและเปี่ยมด้วยความเชื่อมั่นเธอเชื่อมั่นอย่างสุดหัวใจว่าความถูกต้องจะต้องได้รับการปกป้องไม่สำคัญว่าคนที่เธอต้องเผชิญหน้าด้วยนั้นจะเป็นใครชาวบ้านหลายคนมักจะทึ่งในความเด็ดเดี่ยวของเธอ อยู่เสมอในฐานะหญิงสาวคนหนึ่งเธอไม่ได้เป็นเพียงสัญลักษณ์ของความอ่อนหวานแต่ยังเป็นตัวแทนของความเข้มแข็งอรุณีจึงเป็นภาพสะท้อนของผู้นำที่แท้จริงแม้ว่าเธอจะไม่เคยคิดว่าตนเองสูงส่งกว่าใครเลยก็ตามความเรียบง่ายและความแน่วแน่ของเธอทำให้เธอเป็นที่รักและเคารพของทุกคนและทำให้เธอเป็นบุคคลที่ทุกคนในชุมชนต่างคิดถึงเสมอเมื่อเธอไม่อยู่ชาวบ้านเชื่อว่าการมีอยู่ของอรุณีเปรียบเสมือนพรจากสวรรค์สำหรับพวกเขาและในใจลึกๆพวกเขาทุกคนต่างรู้ดีว่าอรุณีคือบุคคลที่พิเศษอย่างแท้จริงเป็นหญิงสาวที่สามารถนำแสงแห่งความ หวังมาสู่ชีวิตอันแสนธรรมดาของพวกเขาได้ บ่ายวันนั้นบรรยากาศในหมู่บ้านยังคงเงียบสงบแม้ว่าดวงอาทิตย์จะสาดส่องแสงแรงกล้าอยู่บนท้องฟ้าของกรุงเก่าครูอรุณีขี่รถจักรยานยนต์คันเก่าคู่ใจของเธออย่างช้าๆมุ่งหน้าไปยังตลาดหัวรอตลาดเก่าแก่ที่มีชื่อเสียงของจังหวัดรถคันนี้เก่ามากแล้วสีของมันซีดจางไปตามกาลเวลาและมักจะมีเสียงเอียดอาดเบาๆทุกครั้งที่เธอเบรกแต่มันก็ยังคงทำหน้าที่เป็นพาหนะคู่ใจของเธอได้อย่างซื่อสัตย์เสมอมาด้วยชุดผ้าฝ้ายสีเหลืองอ่อนที่สะท้อนความเรียบง่ายและผ้าคลุมไหล่สีขาวที่อบล้อมใบหน้าของเธอไว้อย่างนุ่มนวลอรุณีดูสงบนิ่งขณะขอ นี่รถไปตามถนนดินลูกรังที่ฝุ่นคลุ้งของหมู่บ้านชาวบ้านสองสามคนที่เธอขี่รถผ่านไปต่างยิ้มและโบกมือทักทายและอรุณีก็จะตอบกลับด้วยคำทักทายที่อ่อนหวานเสมอสวัสดีค่ะพร้อมกับรอยยิ้มที่ทำให้หัวใจของผู้คนสงบลงการปรากฏตัวของเธอเพียงชั่วครู่ก็สามารถนำพาความรู้สึกสงบสุขมาสู่ผู้คนได้แม้จะเป็นเพียงการขี่รถผ่านหน้าบ้านของพวกเขาก็ตาม เมื่อเดินทางมาถึงตลาดบรรยากาศอันเป็นเอกลักษณ์ของตลาดสดแบบดั้งเดิมก็ต้อนรับเธอทันทีเสียงจอแจของผู้คนทั้งพ่อค้าแม่ค้าและผู้ซื้อดังเซ็งแซ่ไปทั่วทุกมุมแต่ทุกอย่างก็ยังคงดูเป็นปกติเหมือนเช่นทุกวันที่ผ่านมากลิ่นอายเฉพาะตัวของตลาดซึ่งเป็นการผสมผสานกันระหว่างกลิ่นผักสดเครื่องเทศและปลาสดลอยคละคลุ้งอยู่ในอากาศพ่อค้าแม่ค้าต่างตะโกนเรียกขายสินค้าของตนด้วยเสียงอันดังในขณะที่ผู้ซื้อก็กำลังต่อรองราคาอย่างขมักเขม้นอรุณีจอดรถจักรยานยนต์ของเธอไว้ที่ประจำแล้วจึงเดินเข้าไปในตลาดพร้อมกับตะกร้าสานที่เธอ นำมาจากบ้านทางเดินในตลาดที่ค่อนข้างแคบนั้นเต็มไปด้วยผู้คนที่เดินสวนกันไปมาแต่อรุณีก็ยังคงก้าวเดินไปอย่างสงบนิ่งเธอจะใช้เวลาสักครู่เพื่อทักทายคนที่เธอรู้จักเสมอครูอรุณีมาจ่ายตลาดเหรอจ๊ะแม่ค้าผลไม้คนหนึ่งเอ่ยถามด้วยรอยยิ้มกว้างข้าป้าวันนี้ว่าจะซื้อของไปทำกับข้าวเสียหน่อยอรุณีตอบกลับอย่างเป็นมิตรการมาตลาดของเธอทำให้บรรยากาศโดยรอบดูน่ารื่นรมขึ้นเสมอทำให้เหล่าพ่อค้าแม่ค้ารู้สึกว่าได้รับการให้เกียรติเพราะอรุณีปฏิบัติต่อพวกเขาทุกคนด้วยความสุภาพและอบอุ่นเสมอมา อรุณีเดินเลือกซื้อของต่อไปพลางหยุดเป็นครั้งคราวเพื่อเลือกซื้อของใช้ในบ้านเธอตรวจสอบวัตถุดิบแต่ละอย่างอย่างพิถีพิถันเพื่อให้แน่ใจว่าทุกอย่างสดใหม่ในฐานะที่เป็นครูเธอพยายามทำตัวเป็นแบบอย่างที่ดีเสมอแม้แต่ในเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างการเลือกซื้อของอย่างชาญฉลาดและไม่ฟุ่มเฟือยไม่มีความรีบร้อนใดๆในการเคลื่อนไหวของเธอทุกอย่างเป็นไปอย่างใจเย็นและใส่ใจบรรยากาศของตลาดที่คึกคักไปด้วยเสียงหัวเราะเบาๆของเหล่าพ่อค้าแม่ค้าและเสียงต่อรองราคากลายเป็นฉากหลังของชีวิตที่กลมเกลียววันนั้นดูเหมือนจะเป็นวันธรรม ดาวันหนึ่งในสายตาของทุกคนรวมถึงอรุณีที่กำลังเพลิดเพลินกับการจับจ่ายซื้อของโดยปราศจากลางสังหรณ์ใดๆเกี่ยวกับเหตุการณ์ไม่คาดฝันที่กำลังจะเปลี่ยนบรรยากาศของตลาดแห่งนี้ไปตลอดกาล ขณะที่อรุณีกำลังก้มๆเงยๆเลือกผักสดอยู่ที่แผงของป้าน้อยหญิงชราที่เธอคุ้นเคยเป็นอย่างดีทันใดนั้นบรรยากาศของตลาดที่เคยคึกคักแต่สงบสุขก็พลันเปลี่ยนไปจากที่ไกลๆมีเสียงตะคอกดังลั่นขึ้นมาเหมือนมีคนกำลังตวาดใครบางคนอยู่อรุณีซึ่งเป็นคนช่างสังเกตและไวต่อสถานการณ์รอบข้างอยู่เสมอหยุดกิจกรรมของเธอลงแล้วหันไปมองยังทิศทางของต้นตอเสียงนั้น เสียงนั้นดังชัดเจนขึ้นเรื่อยๆพร้อมกับน้ำเสียงที่แฝงไปด้วยการคุกคามทำให้พ่อค้าแม่ค้าในบริเวณใกล้เคียงเริ่มมีสีหน้าวิตกกังวล อรุณีชะงักฝีเท้าเมื่อสายตาของเธอจับจ้องไปที่ร่างของชายในเครื่องแบบตำรวจคนหนึ่งที่กำลังยืนอยู่ท่ามกลางฝูงชนเขามีรูปร่างสูงใหญ่ใบหน้าดูหยาบกร้านและเต็มไปด้วยความหยิ่งผยองชายคนนั้นคือจ่าฉัตรชัยตำรวจที่ชาวบ้านในละแวกนี้รู้จักกันดีในเรื่องพฤติกรรมที่ชอบใช้อำนาจในทางที่ผิดวันนี้เขาก็กำลังแสดงความกร่างของเขาอีกครั้งด้วยการบังคับให้พ่อค้าแม่ค้ารายย่อยจ่ายเงินค่าคุ้มครองที่เขาเรียกเก็บอย่างผิดกฎหมายจ่าฉัตรชัยเดินจากแผงหนึ่งไปยังอีกแผงหนึ่งด้วยท่าทีที่น่าเกรงขามมือของเขาชี้หน้าพ่อค้าแม่ค้าไปทั่ว ขณะที่เสียงของเขาดังก้องไปทั่วตลาดบังคับให้พวกเขาส่งเงินให้โดยไม่มีเหตุผลอันสมควรไหนละเงินค่าดูแลพื้นที่ของพวกแกอย่ามาทำเป็นลืมนะเว้ยเขาตะโกนด้วยน้ำเสียงข่มขู่ บรรดาพ่อค้าแม่ค้าซึ่งส่วนใหญ่เป็นเพียงคนหาเช้ากินค่ำที่พยายามดิ้นรนทำมาหากินต่างก็หวาดกลัวใบหน้าของพวกเขาซีดเผือดบางคนถึงกับตัวสั่นขณะพยายามหลบสายตาของจ่าฉัตรชัยป้าน้อยแม่ค้าขายผักที่แผงของเธอมีเพียงผักบุ้งและผักกวางตุ้งไม่กี่กำพยายามอ้อนวอนด้วยเสียงสั่นเครือจ่าเจ้าขาวันนี้ป้ายังขายไม่ค่อยดีเลยขอเวลาหน่อยได้ไหมจ๊ะแต่จ่าฉัตรชัยไม่สนใจเขาใช้มือตบโต๊ะขายของของป้าน้อยอย่างแรงจนผักที่วางเรียงกันอยู่อย่างดีร่วงกระจายเกลื่อนพื้นอย่ามาอ้างมาก ถ้าไม่จ่ายก็ไม่ต้องมาขายที่นี่เขาตวาดลั่นด้วยความเกรี้ยวกราดอรุณีที่เฝ้ามองเหตุการณ์ทั้งหมดจากระยะไกลรู้สึกถึงความโกรธที่เริ่มคุกรุ่นขึ้นในใจเธอไม่อาจทนยืนดูความอยุติธรรมเช่นนี้ได้สำหรับเธอแล้ว หน้าที่ของตำรวจคือการปกป้องประชาชนไม่ใช่การข่มเหงแกพวกเขาด้วยย่างก้าวที่มั่นคง เธอจึงเดินเข้าไปหาจ่าฉัตรชัยอรุณีรู้ดีว่าสิ่งที่เธอกำลังจะทำอาจนำปัญหามาให้ แต่เธอไม่สนใจ ความถูกต้องจะต้องได้รับการผดุงและความอยุติธรรมจะต้องไม่ถูกปล่อยให้ดำเนินต่อไป สายตาของเธอแน่วแน่ ลมหายใจของเธอสม่ำเสมอแม้ว่า หาหัวใจจะเต้นระรัวเธอรู้ว่าในฐานะครูที่ชาวบ้านให้ความเคารพพวกเขาต่างฝากความหวังไว้ที่เธอในขณะที่คนส่วนใหญ่เลือกที่จะนิ่งเงียบเพราะความกลัวอรุณีตัดสินใจที่จะลงมือและด้วยความกล้าหาญที่ไม่สั่นคลอนเธอเดินเข้าไปหาจ่าฉัตรชัยที่ตอนนี้กลายเป็นจุดสนใจของทั้งตลาด หัวใจของอรุณีปั่นป่วนความโกรธของเธอค่อยๆพุ่งสูงขึ้นเมื่อเห็นการกระทำอันเลวทรามของจ่าฉัตรชัยที่มีต่อพ่อค้าแม่ค้ารายย่อยในใจของเธอเธอไม่อาจปล่อยให้เรื่องนี้ดำเนินต่อไปได้ในฐานะครูผู้สอนสั่งด้านศีลธรรมเธอเชื่อว่าการนิ่งเฉยต่อหน้าความอยุติธรรมก็ไม่ต่างอะไรกับการปล่อยให้ความชั่วร้ายเติบโตเธอรู้ดีว่าสิ่งที่จ่าฉัตรชัยทำนั้นขัดต่อหน้าที่ของตำรวจอย่างสิ้นเชิงซึ่งก็คือการพิทักษ์และรับใช้ประชาชนด้วยย่างก้าวที่มั่นคงและไม่ลังเลอรุณีเดินเข้าไปใกล้จ่าฉัตรชัยแม้เธอจะรู้ว่าชายคนนั้นตัวใหญ่กว่าแข็งแรง งอกว่าและมีอำนาจอยู่ในมือแต่ความกล้าหาญของอรุณีไม่ได้มาจากพละกำลังทางกายแต่มาจากความแข็งแกร่งในความเชื่อมั่นต่อความถูกต้องเมื่อเธอเข้าไปใกล้พอทุกสายตาในตลาดก็จับจ้องมาที่เธอเสียงจอแจค่อยๆเงียบลงและถูกแทนที่ด้วยความเงียบที่เต็มไปด้วยความตึงเครียด ด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นซึ่งทำลายความเงียบนั้นอรุณีกล่าวขึ้นว่าคุณตำรวจคะคุณกำลังทำอะไรอยู่ หน้าที่ของคุณคือการปกป้องไม่ใช่หรือคะไม่ใช่การข่มเหงแกประชาชนตาดำๆแบบนี้ถ้อยคำเหล่านั้นหลุดออกมาอย่างกล้าหาญและทิ่มแทงเข้าไปในศักดิ์ศรีของจ่าฉัตรชัยโดยตรงพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่รอบๆต่างพากันกลั้นหายใจราวกับไม่อยากจะเชื่อว่าจะมีใครกล้าพอที่จะตำหนิตำรวจเช่นนั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งหญิงสาวอย่างอรุณีแต่อรุณีไม่หวั่นเกรงสายตาของเธอคมกริบ เต็มไปด้วยความโกรธที่เก็บงำไว้แต่ยังคงควบคุมได้เธอไม่ได้ตะโกนแต่ทุกคำที่เธอพูดออกมานั้นชัดเจนและแฝงไปด้วยพลังในใจของอรุณีรู้ดีว่าเธอไม่ได้พูดเพื่อตัวเองเท่านั้นแต่ยังพูดเพื่อพ่อค้าแม่ค้าทุกคนที่ตกเป็นเหยื่อของความอยุติธรรมมาโดยตลอด จ่าฉัตรชัยที่แต่ไหนแต่ไรก็รู้สึกว่าตนเองมีอำนาจเหนือใครถึงกับตกใจกับความกล้าหาญของอรุณีเขาหันขวับมาจ้องหน้าอรุณีด้วยดวงตาที่ลุกเป็นไฟรู้สึกว่าอำนาจของตนเพิ่งถูกท้าทายโดยคนที่ไม่คู่ควรแกเป็นใครวะกล้ามาสั่งสอนฉันอย่ามายุ่งเรื่องของฉัน เขาตอบกลับด้วยน้ำเสียงหยาบคายพยายามที่จะกดดันอรุณีด้วยความกร่างของเขาแต่อรุณีไม่ถอยแม้แต่ก้าวเดียวเธอยืนตัวตรงจ้องลึกเข้าไปในดวงตาของจ่าฉัตรชัยโดยไม่แสดงความกลัวแม้แต่น้อยฉันไม่ใช่คนสำคัญอะไรหรอกค่ะแต่ฉันรู้ดีว่าสิ่งที่คุณทำอยู่มันผิดอรุณีตอบกลับ ห้วยน้ำเสียงที่เย็นลงแต่เต็มไปด้วยความเด็ดขาดหยุดการกระทำของคุณซะไม่อย่างนั้นคุณจะต้องเสียใจบรรยากาศในตลาดตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆและพ่อค้าแม่ค้าที่เฝ้ามองอยู่ก็เริ่มรู้สึกว่ากำลังจะมีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นพวกเขาไม่ได้มองอรุณีเป็นเพียงครูสอนหนังสืออีกต่อไปแต่เป็นคนที่กล้าหาญพอที่จะลุกขึ้นต่อต้านความอยุติธรรมต่อหน้าต่อตาพวกเขาอรุณีไม่ได้เป็นเพียงหญิงสาวธรรมดาแต่เป็นบุคคลที่นำความกล้าหาญมาต่อกรกับความเลวทราม จ่าฉัตรชัยที่รู้สึกว่าศักดิ์ศรีของตนถูกเหยียบย่ำต่อหน้าสาธารณชนก็ถูกกระตุ้นให้โกรธจัดทันทีคำตำหนิของอรุณีที่ทั้งตรงไปตรงมาและหนักแน่นได้ทิ่มแทงเข้าที่อัตตาและความหยิ่งผยองในฐานะตำรวจของเขาเขาหันมาเผชิญหน้ากับอรุณีอย่างเต็มตัวจ้องมองเธอด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความเดือดดาลแกเป็นใครกล้าดียังไงมาสั่งสอนฉัน อย่ามายุ่งเรื่องของตำรวจเขาตวาดด้วยน้ำเสียงหยาบกระด้างที่ดังก้องไปทั่วตลาดเสียงอันดังของเขาทำให้พ่อค้าแม่ค้าบางคนที่อยู่ใกล้ๆถอยห่างออกไปเพราะกลัวว่าจะกลายเป็นเป้าหมายของอารมณ์โกรธของ จ่าฉัตรชัยใบหน้าของเขาแดงก่ำกล้ามเนื้อที่ขากรรไกรของเขาเกร็งแน่นและเขาดูเหมือนชายที่ไม่เคยยอมรับคำตำหนิจากใครโดยเฉพาะจากหญิงสาวอย่างอรุณีจ่าฉัตรชัยรู้สึกว่าตำแหน่งในฐานะเจ้าหน้าที่กฎหมายของเขาถูกท้าทายและเขาไม่อาจปล่อยให้เรื่องนี้ผ่านไปได้สำหรับเขาแล้วอรุณีเป็นเพียงผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งที่ไม่สมควรจะเข้ามายุ่ง แต่จ่าฉัตรชัยไม่ได้หยุดอยู่แค่คำพูดในความพยายามที่จะแสดงอำนาจและทำให้อรุณีอับอายเขาได้ทำสิ่งที่เลวร้ายยิ่งกว่านั้นด้วยการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วและเต็มไปด้วยความโอหังเขาคว้าถังน้ำที่บรรจุน้ำครำสกปรกจากแผงขายปลาซึ่งเป็นน้ำขุ่นข้นสีน้ำตาลเข้มและส่งกลิ่นเหม็นคาวอย่างรุนแรงโดยไม่คิดไตร่ตรองเขายกถังนั้นขึ้นและสาดน้ำสกปรกทั้งหมดราดลงบนตัวของอรุณีตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าในทันทีชุดผ้าฝ้ายสีเหลืองอ่อนที่อรุณีสวมใส่ก็เปรอะเปื้อนไปด้วยคราบสกปรกและผ้าคลุมไหล่สีขาวซึ่งเป็นความภาคภูมิใจของเธอก็ถูกทำลายโดด ห้วยของเหลวที่น่ารังเกียจนั้นน้ำสกปรกหยดลงจากร่างกายของเธอเปียกโชกพื้นดินเบื้องล่างขณะที่กลิ่นเหม็นเน่าคละคลุ้งไปทั่วบริเวณ พ่อค้าแม่ค้าที่เห็นเหตุการณ์ต่างตกตะลึงและได้แต่ยืนนิ่งเงียบบางคนยกมือขึ้นปิดปากไม่อยากจะเชื่อว่าตำรวจคนหนึ่งจะสามารถกระทำการที่น่ารังเกียจเช่นนี้กับผู้หญิงที่ทุกคนรู้จักกันดีว่าเป็นบุคคลที่สูงส่งได้แต่ถึงแม้ร่างกายของเธอจะสกปรกและน้ำที่น่าขยะแขยงนั้นจะยังคงหยดลงจากปลายผ้าคลุมไหล่ของเธออรุณีก็ยังคงยืนตัวตรงเธอไม่แสดงความกลัวหรือความอับอายออกมาแม้แต่น้อยดวงตาของเธอยังคงจ้องมองจ่าฉัตรชัยอย่างไม่ลดละเต็มไปด้วยความกล้าหาญที่ไม่สั่นคลอนในขณะที่คนส่วนใหญ่อาจจะร้องไห้หรือถอยหนีอรุณีกลับยังคงยืน นอนอยู่ที่เดิมราวกับไม่สนใจสภาพร่างกายของตนที่ถูกทำให้อับอายเลยแม้แต่น้อยหัวใจของอรุณีเต็มไปด้วยความโกรธไม่ใช่เพราะเธอถูกดูหมิ่นแต่เพราะการกระทำของจ่าฉัตรชัยได้แสดงให้เห็นถึงความต่ำทรามทางศีลธรรมที่เขามี บรรดาพ่อค้าแม่ค้าในตลาดแม้จะหวาดกลัวแต่ก็เริ่มมองหน้ากันรู้สึกว่าสิ่งที่จ่าฉัตรชัยทำนั้นเป็นสิ่งที่ไม่อาจปล่อยผ่านไปได้แต่พวกเขาก็ยังคงนิ่งเงียบเพราะกลัวว่าจะกลายเป็นเหยื่อรายต่อไปขณะเดียวกันจ่าฉัตรชัยก็ยิ้มอย่างพึงพอใจรู้สึกว่าตนเองเป็นฝ่ายชนะในการทำให้อรุณีอับอายแต่เขาหารู้ไม่ว่าการกระทำนั้นจะเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นเป็นสิ่งที่เขาจะต้องเสียใจไปตลอดชีวิต ร่างกายของอรุณีเปียกโชกชุดผ้าฝ้ายสีเหลืองของเธอที่ตอนนี้สกปรกและหนักอึ้งแนบติดอยู่กับลำตัว แต่ถึงกระนั้นอรุณีก็ไม่ได้แสดงความอับอายหรือพ่ายแพ้แต่อย่างใดตรงกันข้ามแววตาของเธอกลับฉายแววแห่งความโกรธแค้นที่ลึกล้ำไม่ใช่เพราะเธอถูกทำให้อับอายแต่เป็นเพราะการกระทำอันเลวทรามของจ่าฉัตรชัยที่มีต่อประชาชนผู้บริสุทธิ์เธอยืนนิ่งอยู่ครู่หนึ่งร่างกายของเธอราวกับแผ่รังสีที่แตกต่างออกไปบรรดาพ่อค้าแม่ค้าที่เห็นเหตุการณ์เริ่มรู้สึกได้ถึงบางสิ่งที่ไม่ธรรมดาสายลมรอบๆตลาดรู้สึกเหมือนจะเปลี่ยนทิศทางพัดแรงขึ้นและเยือกเย็นจนเสียดกระดูกอรุณีที่ปกติแล้วเป็นที่รู้จักในฐานะหญิงสาวที่อ่อนโยนและอดทน ตอนนี้กลับดูเหมือนเป็นคนละคนเธอยืดตัวตรงปาดน้ำสกปรกที่หยดลงมาจากใบหน้าด้วยการเคลื่อนไหวเพียงครั้งเดียวแล้วค่อยๆก้าวเข้าไปใกล้จ่าฉัตรชัย ย่างก้าวของเธอเต็มไปด้วยความมั่นใจและทุกคนที่มองดูอยู่ราวกับต้องมนต์สะกดไม่สามารถละสายตาไปได้จ่าฉัตรชัยที่ตอนแรกรู้สึกพอใจที่ได้ทำให้อรุณีอับอายทันใดนั้นก็รู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่างเขาก้าวถอยหลังไปหนึ่งก้าวพยายามรักษาระยะห่างแต่ก่อนที่เขาจะได้ทันพูดอะไรออกมาอรุณีก็ยกมือทั้งสองข้างขึ้นด้วยการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วและทรงพลังอย่างเหลือเชื่อในชั่วพริบตาร่างกายอันใหญ่โตของจ่าฉัตรชัยก็ลอยขึ้นจากพื้นดินราวกับเป็นของเล่นชิ้นเล็กๆในมือของยักษ์ย้ายมือทั้งสองข้างของอรุณีจับตัวเขาไว้แน่นยกขึ้นสูงจน กระทั่งศีรษะของจ่าฉัตรชัยอยู่สูงกว่าศีรษะของอรุณีไปไกลพ่อค้าแม่ค้าที่เห็นเหตุการณ์ต่างเบิกตาโพลงบางคนถึงกับยกมือปิดปากเพราะไม่อยากเชื่อในสิ่งที่ตาเห็น จะเป็นไปได้อย่างไรที่หญิงสาวอย่างอรุณีซึ่งมีรูปร่างเล็กและดูบอบบางจะสามารถยกร่างของชายร่างใหญ่อย่างจ่าฉัตรชัยขึ้นได้อย่างง่ายดายราวกับว่าเขาไม่มีน้ำหนักเลยตลาดที่เคยจอแจไปด้วยเสียงต่อรองราคากลับเงียบสงัดลงทันทีมีเพียงเสียงลมหายใจที่ถูกกลั้นไว้ของผู้คนที่ตกตะลึงกับเหตุการณ์ตรงหน้าจ่าฉัตรชัยที่ตอนนี้ลอยคว้างอยู่กลางอากาศได้แต่นิ่งอึ้งด้วยความตกใจใบหน้าของเขาที่เคยเต็มไปด้วยความหยิ่งผยองเปลี่ยนเป็นซีดเผือดแขนขาของเขาดิ้นรนไปมาพยายามที่จะหลุดพ้นแต่ก็ไร้ผลการจับกุมของอรุณีนั้นแข็งแกร่งมากรา ว่ากับไม่มีพลังใดจะต้านทานได้บรรดาพ่อค้าแม่ค้าที่เคยหวาดกลัวตอนนี้กลับเริ่มรู้สึกมีความหวังพวกเขามองอรุณีไม่ใช่ในฐานะครูผู้อ่อนโยนอีกต่อไปแต่เป็นบุคคลที่มีพลังอันยิ่งใหญ่ในการต่อสู้กับความอยุติธรรมพ่อค้าแม่ค้าบางคนเริ่มส่งเสียงเชียร์เบาๆในขณะที่คนอื่นๆยังคงนิ่งเงียบไม่อยากพลาดช่วงเวลาที่น่าทึ่งนั้น ท่ามกลางความเงียบของตลาดอรุณีจ้องมองจ่าฉัตรชัยที่อยู่เหนือศีรษะของเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเด็ดขาดเธอไม่ได้พูดอะไรแต่ท่าทีของเธอก็บ่งบอกอย่างชัดเจนว่าเธอต้องการส่งสารว่าไม่มีที่ยืนสำหรับความเลวทรามแม้แต่กับคนที่รู้สึกว่าตัวเองมีอำนาจและในตอนนั้นเองทุกคนก็รู้ว่าอรุณีเป็นมากกว่าแค่ครูสอนหนังสือเธอคือสัญลักษณ์ของความกล้าหาญความยุติธรรมและพลังที่ไม่สั่นคลอน ตลาดที่ก่อนหน้านี้เต็มไปด้วยเสียงจอแจตอนนี้กลับเงียบสงัดพ่อค้าแม่ค้าและผู้ซื้อที่อยู่ที่นั่นต่างนิ่งเงียบราวกับว่าเวลาได้หยุดเดินไปชั่วขณะทุกสายตาจับจ้องไปที่ร่างของครูอรุณีหญิงสาวผู้มีลักษณะเรียบง่ายที่บัดนี้ยืนหยัดอย่างองอาจด้วยพลังอันน่าทึ่งที่เธอเพิ่งได้แสดงออกมาใบหน้าของพวกเขาเต็มไปด้วยความตกตะลึงบางคนถึงกับยกมือขึ้นปิดปากไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่เพิ่งได้เห็นจะเป็นไปได้อย่างไรที่ผู้หญิงที่พวกเขาเคยรู้จักว่าเป็นคนอ่อนโยนเรียบง่ายและเปี่ยมด้วยความเมตตาจะสามารถยกร่างชายร่างใหญ่อย่างจ่า ฉัตรชัยขึ้นมาได้อย่างง่ายดาย ไม่เคยมีใครจินตนาการมาก่อนว่าอรุณีครูผู้สอนเด็กๆด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลทุกวันจะซ่อนพลังอันมหาศาลไว้ภายในพวกเขาทั้งทึ่งและเต็มไปด้วยความสงสัยเพราะนี่ไม่ใช่สิ่งที่เห็นได้ทั่วไปโดยเฉพาะในหมู่บ้านเล็กๆของพวกเขาพ่อค้าแม่ค้าบางคนเริ่มกระซิบกระซาบกันพยายามทำความเข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อกี้ที่เราเห็นหน้า ของจริงเหรอวะเขาทำได้ยังไงกันพ่อค้าผลไม้คนหนึ่งกระซิบถามเพื่อนที่ยังคงยืนตะลึงตาค้างป้าน้อยแม่ค้าขายผักที่ก่อนหน้านี้ตกเป็นหนึ่งในเหยื่ออารมณ์ของจ่าฉัตรชัยถึงกับน้ำตาไหลออกมาไม่ใช่เพราะความกลัวแต่เป็นเพราะความรู้สึกโล่งใจสำหรับเธอแล้ว อรุณีได้กลายเป็นผู้พิทักษ์ในยามที่พวกเขาทุกคนไม่กล้าต่อสู้ เด็กๆที่บังเอิญมากับพ่อแม่ที่ตลาดต่างจ้องมองอรุณีด้วยความชื่นชมราวกับว่าพวกเขากำลังเห็นวีรสตรีจากนิทานที่จู่ๆก็มีชีวิตขึ้นมาต่อหน้าต่อตาผู้ซื้อบางคนที่ตอนแรกตั้งใจจะออกจากตลาดแล้วก็เลือกที่จะอยู่ต่อไม่อยากพลาดช่วงเวลาที่พวกเขารู้ว่าจะกลายเป็นเรื่องเล่าที่จดจำไปชั่วชีวิตท่ามกลางความตกตะลึงนั้นตลาดที่เคยเงียบสงัดก็เริ่มกลับมามีชีวิตอีกครั้งด้วยเสียงเชียร์เบาๆจากเหล่าพ่อค้าแม่ค้าพวกเขาที่ตอนแรกหวาดกลัวบัดนี้เริ่มส่งเสียงสนับสนุนอรุณีสุดยอดเลยครูอรุณี สั่งสอนมันเลยพ่อค้าคนหนึ่งตะโกนขึ้นอย่างมีชีวิตชีวาเสียงเชียร์นั้นค่อยๆดังขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งบรรยากาศของตลาดเปลี่ยนไปเป็นความฮึกเหิมอรุณีแม้ร่างกายจะยังเปียกและสกปรกจากน้ำครามที่จ่าฉัตรชัยสาดใส่ก็ยังคงยืนหยัดอย่างสง่างามท่ามกลางเสียงเชียร์เธอไม่สนใจคำชมหรือเสียงเชียร์ที่รายล้อมเธออยู่ สายตาของเธอยังคงจับจ้องไปที่จ่าฉัตรชัยที่นอนหมดสภาพอยู่ตรงหน้าราวกับต้องการให้แน่ใจว่าสารแห่งความยุติธรรมของเธอได้ส่งไปถึงเขาแล้วจริงๆชาวตลาดไม่ได้มองอรุณีเป็นเพียงครูสอนหนังสืออีกต่อไปแต่เป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญและพลังที่ไม่สั่นคลอนในช่วงเวลานั้นพวกเขาตระหนักได้ว่าภายใต้ความเรียบง่ายของเธออรุณีคือบุคคลที่ไม่ธรรมดาที่สามารถต่อสู้กับความอยุติธรรมได้แม้ในยามที่คนอื่นเลือกที่จะนิ่งเงียบ ด้วยพลังอันมหาศาลอรุณียังคงจับร่างของจ่าฉัตรชัยลอยอยู่กลางอากาศใบหน้าของเธอยังคงสงบนิ่งแต่แววตาของเธอฉายแววแห่งความเด็ดขาดที่ไม่สามารถโต้แย้งได้ทั้งตลาดเงียบกริบเฝ้าดูช่วงเวลาที่ไม่คาดฝันนี้ด้วยลมหายใจที่กลั้นไว้ร่างกายอันใหญ่โตของจ่าฉัตรชัยดูเล็กและไร้ทางสู้ในมือของอรุณีที่ยืนหยัดอย่างมั่นคงอยู่กลางตลาดซึ่งเป็นพยาน จากนั้นด้วยการเคลื่อนไหวเพียงครั้งเดียวที่รวดเร็วแต่เต็มไปด้วยการควบคุมอรุณีก็เหวี่ยงร่างของจ่าฉัตรชัยกระแทกลงกับพื้นอย่างแรงเสียงร่างของเขากระแทกพื้นดังก้องทำลายความเงียบทะ นี่ปกคลุมตลาดฝุ่นตลับอวนขึ้นมาเพิ่มความน่าทึ่งให้กับบรรยากาศจ่าฉัตรชัยถูกเหวี่ยงลงกระแทกพื้นอย่างแรงร่างกายของเขานอนแน่นิ่งเหมือนตุ๊กตาผ้าที่เสียรูปทรงในตอนนั้นเองทุกคนที่เห็นก็รู้ว่าอำนาจที่เขาเคยภาคภูมิใจได้พังทลายลงต่อหน้าพลังของอรุณี จ่าฉัตรชัยที่ก่อนหน้านี้เต็มไปด้วยความโกรธและความหยิ่งผยองบัดนี้นอนกองอยู่กับพื้นด้วยสีหน้าที่แตกต่างออกไปใบหน้าที่เคยประดับด้วยความโอหังและความรู้สึกเหนือกว่าใครบัดนี้เปลี่ยนเป็นเต็มไปด้วยความหวาดกลัวเหงื่อการไหลท่วมหน้าผากของเขาขณะที่ลมหายใจของเขาหอบถี่พยายามทำความเข้าใจกับสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นเขาไม่เคยจินตนาการมาก่อนว่าหญิงสาวอย่างอรุณีที่เขาเพิ่งจะดูถูกและทำให้อับอายไปเมื่อครู่จะมีพลังที่เขาสู้ไม่ได้ในสภาพที่นอนอยู่บนพื้นเขาไม่สามารถพูดอะไรออกมาได้แม้แต่คำเดียวร่างกายของเขาสั่นเทา ไม่ใช่แค่เพราะความเจ็บปวดจากการกระแทกพื้นแต่ยังเป็นเพราะความกลัวที่เข้าครอบงำจิตใจของเขาในใจของเขาเขารู้ตัวว่าได้ทำผิดพลาดครั้งใหญ่เป็นความผิดพลาดที่ไม่เพียงแต่จะทำให้ตัวเองอับอายแต่ยังทำลายภาพลักษณ์ของเขาต่อหน้าสาธารณชนอีกด้วย ขณะเดียวกันอรุณียืนหยัดอย่างสง่างามต่อหน้าจ่าฉัตรชัยที่นอนหมดสภาพแม้ร่างกายของเธอจะยังเปียกและสกปรกจากการดูถูกที่เธอได้รับก่อนหน้านี้เธอก็ดูไม่ได้รับผลกระทบใดๆแววตาของเธอยังคงคมกริบเต็มไปด้วยอำนาจและฉายแววแห่งความยุติธรรมที่ไม่สามารถต่อรองได้เธอไม่ได้พูดอะไรแต่การปรากฏตัวของเธอก็เพียงพอที่จะสื่อสารว่าความจริงไม่สามารถถูกเหยียบย่ำได้แม้แต่โดยผู้ที่รู้สึกว่าตัวเองมีอำนาจพ่อค้าแม่ค้าและผู้ซื้อที่เฝ้าดูอยู่เริ่มโห่ร้องให้กำลังใจอรุณีสมน้ำหน้ามัน อย่ามารังแกพวกเราอีกนะพ่อค้าคนหนึ่งตะโกนอย่างสะใจแต่รุณีไม่ได้หลงระเริงไปกับเสียงเชียร์นั้นเธอไม่ได้แสวงหาคำชมหรือการยกย่องการกระทำของเธอเป็นไปอย่างบริสุทธิ์ใจ เพราะเธอไม่อาจปล่อยให้ความอยุติธรรมดำเนินต่อไปได้จะฉัตรชัยด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความสำนึกผิด เริ่มตระหนักว่าวันนั้นคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตของเขา ร่างของจ่าฉัตรชัยยังคงนอนกองอยู่บนพื้นดินอ่อนแรงและเต็มไปด้วยความอับอายความหยิ่งผยองที่เคยเป็นส่วนหนึ่งของเขาได้พังทลายลงอย่างสิ้นเชิงใบหน้าของเขาซีดเผือดไม่ใช่แค่เพราะความเจ็บปวดทางกายจากการถูกทุ่มแต่ยังเป็นเพราะความกลัวและความสำนึกผิดอย่างสุดซึ้งต่อหน้าพ่อค้าแม่ค้าและผู้คนที่กลายเป็นพยานเขาตระหนักว่าอำนาจที่เขาเคยใช้ข่มเหงคนตัวเล็กตัวน้อยได้ถูกปลดเปลื้องโดยบุคคลที่เขาเคยมองข้ามอย่างสิ้นเชิงเขาค่อยๆพยุงตัวขึ้นมาอย่างสั่นเทาพยายามลุกขึ้นคุกเข่าต่อหน้าอรุณีดวงตาของจ่าฉัตรชัยไม่ได้แสดง ความโอหังอีกต่อไปแต่กลับเต็มไปด้วยความรู้สึกผิดที่แท้จริงด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบาแต่ได้ยินชัดเจนเขากล่าวว่าผมขอโทษครับคุณครู ผมผิดไปแล้วผมไม่ควรทำแบบนี้คำพูดของเขาฟังดูหนักอึ้งแสดงให้เห็นว่านี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่เขารู้สึกพ่ายแพ้อย่างแท้จริงไม่ใช่แค่ทางกายภาพแต่ทางศีลธรรมด้วยจ่าฉัตรชัยกล่าวคำขอโทษต่อไปด้วยความจริงใจอย่างที่สุด เขายอมรับความผิดของตนต่อหน้าทุกคนซึ่งเป็นสิ่งที่เขาไม่เคยทำมาก่อนผมสัญญาว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ผมจะไม่เก็บค่าคุ้มครองหรือใช้อำนาจในทางที่ผิดอีกต่อไป ผมจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ผมจะเป็นตำรวจที่ดีซื่อสัตย์และมีคุณธรรมอย่างที่ควรจะเป็นน้ำเสียงของเขาสั่นเครือไม่ใช่เพราะกลัวอรุณีแต่เป็นเพราะความอับอายอย่างสุดซึ้งต่อหน้าผู้คนที่ตกเป็นเหยื่อการกระทำของเขามาโดยตลอดคำพูดเหล่านั้นทำให้บรรยากาศในตลาดเงียบลงอีกครั้งพ่อค้าแม่ค้าที่ก่อนหน้านี้เต็มไปด้วยความโกรธต่อจ่าฉัตรชัยบัดนี้เริ่มมองเห็นด้านที่ เป็นมนุษย์ของเขาคนที่ในที่สุดก็ตระหนักถึงความผิดพลาดและพยายามที่จะแก้ไขตัวเองพ่อค้าแม่ค้าบางคนมองหน้ากันไม่อยากจะเชื่อว่าจ่าฉัตรชัยที่เคยเป็นที่รู้จักในเรื่องความกร่างและโหดร้ายจะสามารถลดตัวลงมาเช่นนี้ต่อหน้าหญิงสาวคนหนึ่งได้ อรุณีที่ยืนอยู่ตรงหน้าเขาไม่ได้แสดงความพอใจหรือความแค้นเคืองใดๆใบหน้าของเธอยังคงสงบนิ่งแต่ดวงตาของเธอฉายแววแห่งความเด็ดขาดที่ผสมผสานกับความสงสารเธอรู้ว่าจ่าฉัตรชัยได้สำนึกผิดแล้วและในฐานะครูเธอรู้สึกว่าหน้าที่ของเธอไม่ใช่แค่การต่อสู้กับความอยุติธรรมแต่ยังเป็นการให้โอกาสคนได้เปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลแต่เปี่ยมด้วยอำนาจอรุณีกล่าวว่าฉันให้อภัยคุณค่ะแต่จำไว้ว่าคำขอโทษนี้จะไม่มีความหมายอะไรเลยถ้าคุณไม่รักษาสัญญา จงเป็นตำรวจที่ปกป้องและดูแลประชาชนตาดำๆอย่างแท้จริงไม่ใช่ข่มเห รังแกพวกเขาคำพูดของอรุณีเปรียบเสมือนคำสอนที่ทิ่มแทงหัวใจของจ่าฉัตรชัย ทำให้เขายิ่งตระหนักว่าเขาต้องชดใช้ความผิดของตนพ่อค้าแม่ค้าที่เห็นช่วงเวลานั้นเริ่มโห่ร้องไม่ใช่แค่เพราะชัยชนะเหนือความอยุติธรรมแต่ยังเป็นเพราะพวกเขาได้เห็นว่าอรุณีหญิงสาวธรรมดาคนหนึ่งไม่เพียงแต่สามารถต่อสู้กับความชั่วร้ายได้ แต่ยังให้บทเรียนเกี่ยวกับการให้อภัยและความหวังในการเปลี่ยนแปลงอีกด้วย ตลาดที่ก่อนหน้านี้เงียบสงัดบัดนี้กลับดังกึกก้องไปด้วยเสียงโห่ร้องและเสียงปรบมือจากพ่อค้าแม่ค้าและผู้ซื้อพวกเขาที่เคยตกอยู่ในความกลัวบัดนี้ได้แสดงความชื่นชมและความโล่งใจต่อความกล้าหาญของอรุณีเสียงเชียร์ดังก้องไปทั่วทุกมุมของตลาดแทนที่บรรยากาศที่น่าอึดอัดซึ่งเคยปกคลุมสถานที่แห่งนี้ครูอรุณีจงเจริญขอบคุณมากนะครู พ่อค้าคนหนึ่งตะโกนขึ้นอย่างเต็มเปี่ยมด้วยความรู้สึกเสียงปรบมือดังขึ้นไม่หยุดหย่อนขณะที่บางคนเดินเข้ามาหาอรุณีด้วยรอยยิ้มกว้างกล่าวขอบคุณในความกล้าหาญของเธอเด็กๆที่เห็นเหตุกะ หาระก็ร่วมโห่ร้องด้วยมองอรุณีราวกับว่าเธอเป็นวีรสตรีจากนิทานที่พวกเขาเคยได้ยินแต่ในเรื่องเล่า บรรดาพ่อค้าแม่ค้าที่ก่อนหน้านี้ทำได้เพียงนิ่งเงียบต่อหน้าการกระทำของจ่าฉัตรชัยบัดนี้ยืนหยัดอย่างองอาจรู้สึกว่าในที่สุดพวกเขาก็มีคนมาปกป้องท่ามกลางความวุ่นวายนั้นอรุณียังคงยืนด้วยท่าทีที่สงบนิ่งเธอไม่ได้ปล่อยตัวไปกับความยินดีที่รายล้อมเธออยู่สำหรับเธอแล้วสิ่งที่เธอทำไม่ใช่เรื่องพิเศษอะไรแต่เป็นหน้าที่ในการผดุงความยุติธรรมในสังคมเธอยิ้มบางๆพยักหน้าให้กับพ่อค้าแม่ค้าที่เข้ามาหาแต่ไม่ได้พูดอะไรมากนักในใจของอรุณีเธอเพียงหวังว่าเหตุการณ์ในวันนี้จะเป็นบทเรียนครั้งใหญ่สำหรับทุกคนว่าความจริต งอจะต้องได้รับการปกป้องและความกล้าหาญที่จะต่อสู้กับความอยุติธรรมไม่ได้ขึ้นอยู่กับขนาดของร่างกายพละกำลังหรือตำแหน่งหน้าที่ เธอรู้ว่าสิ่งที่เธอทำในวันนี้ได้ทิ้งร่องรอยที่ลึกซึ้งไว้ในใจของชาวตลาดไม่ใช่แค่ในฐานะครูสอนหนังสือแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญที่เรียบง่ายแต่เปี่ยมด้วยความหมายขณะเดียวกันจ่าฉัตรชัยที่ก่อนหน้านี้เต็มไปด้วยความหยิ่งผยองบัดนี้ยืนอยู่มุมหนึ่งอย่างเงียบๆด้วยความอับอายและสำนึกผิดเสียงเชียร์และเสียงปรบมือที่มุ่งไปที่อรุณีเปรียบเสมือนการตบหน้าเขาอย่างแรงเขารู้ว่าตนเองได้พ่ายแพ้ไม่ใช่แค่ทางกายภาพแต่ยังทางศีลธรรมด้วยในใจของเขาเขาให้สัญญากับตัวเองว่าจะรักษาสัญญาที่ให้ไว้กับอรุณีทุกคำพูดบอ เซียนในวันนั้นเขาจะไม่มีวันลืมไปชั่วชีวิตว่าอำนาจและตำแหน่งคือความรับผิดชอบไม่ใช่เครื่องมือในการข่มเหงรังแกผู้อื่น ในอีกด้านหนึ่งอรุณีกลับบ้านด้วยหัวใจที่โล่งโปร่งเธอรู้สึกว่าได้ทำหน้าที่ของตนไม่ใช่แค่ในฐานะครูแต่ยังในฐานะพลเมืองคนหนึ่งที่ไม่สามารถนิ่งดูดายต่อความอยุติธรรมได้และแม้เธอจะรู้ว่าวันนี้จะกลายเป็นเรื่องเล่าที่ชาวบ้านจะจดจำไปอีกนานแต่สำหรับเธอแล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดคือความจริงได้รับการปกป้องและความยุติธรรมได้ค้นพบหนทางของมันแล้วท้องฟ้าเหนือกรุงเก่าในวันนั้นดูสว่างสดใสเป็นพิเศษราวกับจะร่วมเฉลิมฉลองให้กับความกล้าหาญของหญิงสาวธรรมดาคนหนึ่งที่กล้าลุกขึ้นสู้เพื่อสิ่งที่ถูกต้องและเรื่องราวของครู อรุณีก็ได้กลายเป็นตำนานเล็กๆที่เล่าขานกันในตลาดหัวรอสืบไปเป็นเครื่องเตือนใจว่าความดีและความกล้าหาญที่แท้จริงนั้นสามารถเอาชนะความชั่วร้ายได้เสมอไม่ว่าจะอยู่ในรูปแบบใดก็ตาม